สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายพาท่านผู้ชมมาดูตู้บอนสีใหม่ของฝ้ายนะคะ ซึ่งตู้นี้เนี่ยนะคะ แม่ฝ้ายเป็นคนทำให้เองเลยนะคะ เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยปกติคนทำตู้ handmade จะเป็นคุณตานะคะ แต่ตอนนี้ คุณตาไปต่างจังหวัดนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเป็นแม่ฝ้ายนะคะทำให้นะคะ นี่ คือตอนนี้เราย้ายบอนสีจากตู้แรกนะคะ มาไว้ในตู้นี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า เราบอนมันแน่นนะ เราก็เลยจัดนะคะทำตู้นี้เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะเอาบอนสีตู้กลางนะคะ มาไว้ตู้นี้นะ แล้วก็กระจายจากตู้ที่มันแน่นๆน่ะนะคะ ไปไว้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวไฟให้ดู เนี่ยเนาะตู้ของเราก็เป็นตู้ handmade ทั้งหมดเลยนะคะ นู่นนะคะ ฝั่งนี้จะมีทั้งหมด4ตู้ด้วยกันนะคะไปเดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายจะพา มาชมบอนสีนะคะว่า ตู้นี้เนี่ยจะมีพันธุ์อะไรกันบ้างนะคะไป เดี๋ยววันนี้ฝ้ายให้แม่ช่วยแนะนำด้วยดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะแม่ฝ้ายรู้ทุกพันธุ์เลยนะคะว่าอะไรชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวให้แม่ช่วยแนะนำหน่อย
มัน
ต้นนี้อะไรคะ
นางเทวี
กิริน
กิรินีเทวี
ี กำลังเล็กๆเลยใช่ไหมคะต้นนี้ขึ้นหลายต้นเลย
ค่ะกำลังเล็กกัด
แล้วถัดออกมาคืออะไรคะ มิ่งมหา
มิ่งมหามงคลไทยนะ
มงคล นี่ของไทยนะคะ ใบกลมๆ
ต่อไปก็นิลเสน
อันนี้นิลเสนค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะนิลเสนนะคะ
แล้วก็หนุมานอมพระพาลูก
อัน
เขาเฝ้าเขาเฝ้าหน้ามันคล้ายกัน
หนุมานเข้าเฝ้านะคะต้นนี้
คล้ายกัน
อันนี้หนุมานเข้าเฝ้านะคะ แล้วก็เอาจริงๆข้างล่างนั่นที่เป็นกาบๆนั่นคือ นาคราชนะคะ
นาคราชนะคะนี่นาคราช
เห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ บอนสีนาคราชนะคะท่านผู้ชมที่ใครได้ไปบ้างเอ่ย ถัดมาตรงนี้ค่ะ ต้นใหญ่ๆเลย แม่มาแนะนำต่อเร็วต้นนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้ทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์นะคะ ต้นนี้เรียกได้ว่าใหญ่มากเนาะแม่เนาะ
ทศ ไหนค่ะ
คือท่านผู้ชมแม่ฝ้ายทำตู้ลึกนะคะ
นี่ทศกัณฐ์
ก็คือจริงๆเขาใหญ่มาก
แล้วก็
จริงๆลึกแบบนี้ดีเนาะ
สีเบญจรงค์ไทย
สีเบญจรงค์ไทยหน้าตาแบบนี้แม่ให้ดูหน่อย
ไทยแท้นะลูกเนี่ยแดงกัดได้หมด
นี่ คืออันนี้เป็นสีเบญจรงค์ไทยแท้เลยเนาะแม่เนาะคือแบบว่ามันจะกัดแดงนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
มีหลายพันธุ์มากเลย ตอนนี้ขนาดเราขยายตู้แล้วอ่ะน้องยังติดกันเลยนะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นสีม่วง
ม่วงมงคล
นี่ค่ะ ม่วงมงคลนะคะ
สีปราด
สีป่าต้นนู้นนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมใบเขาจะยาวๆแล้วก็สีชมพู
ใช่ นี่มัคควานแบบกาย
นี่ค่ะ มัคควานปกติเขาจะป้าย
นี่เขาไม่ป้าย
แต่ต้นแบบนี้คือไม่ป้ายนะคะ
ไม่ป้ายค่ะ
ท่านใดที่เอฟไปอะค่ะแล้ว
ผ่าออกมาด้วยกันแต่ไม่ป้าย
แบบไม่ป้ายก็คือสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
นี่มาดูผีเสื้อสมุทรนี่ มีลูกขายด้วย
ผีเสื้อสมุทรนะคะ นี่ค่ะ กัดสีแดงๆเลยนะคะ ต้นนี้เนาะเดี๋ยววันนี้เราพาชมบอนกันนะคะ
อันนี้นางเกาสุริยานะลูกนี่นางเกานางเกา
นางเกาสุริยาค่ะ ต้นนี้นางเกาสุริยาค่ะ
ค่ะ
ตู้นี้จะเป็น อันนี้เป็นตับเดือนท่านผู้ชมเพิ่งย้ายตู้นะคะน้องก็เลยจะแบบคอตกนิดนึงนะคะ
คุณยาย นางตา ตกหน่อยเปิดตู้
บอนสีเดือนกันยายนนะคะตู้เนี้ย
อันนี้หยาดฝนนะเนี่ยลูกเนี่ย
ค่ะหยาดฝนเนาะใบยาวๆ
ค่ะหยาดฝน
คือตู้เนี้ยเราจะเน้นเก็บบอนที่สูง
ใช่
แล้วก็เป็นพันธุ์ที่แบบเป็นไทยนะคะ
ใช่
คือเราเป็นไทยทุกต้นอยู่แล้วนะคะแต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นชื่อไทยนะคะ
ตู้ป้าอยู่ตู้นู้น
พวกหนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ
นี่กับทศกัณฐ์ยังเบบีอยู่ ยังเล็กไม่เบบีแล้วยาย
อันนี้คือทศกัณฐ์นะคะ
ยังไม่กัดสี
กำลังกัด ถ้ากัดสีเต็มแล้วจะเป็นแบบนั้นนะคะ ต้นนี้สมัยนั้นเราซื้อมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ
5,000
5,000
ต้นเท่านี้แหละ
เท่าแบบประมาณนี้นะคะ
แต่ จ้ะ
5,000 นะตอนนั้นน่ะ
แพง
ไปเดี๋ยวเราไปดูอ๋อมีอีกต้นหนึ่งด้วยทศกัณฐ์นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ
ไปดูน้อง
วันนี้พาไปดู หลายๆต้นนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่หมดทุกต้นเนาะ
ตัวนี้คือ
อันนี้ จุลพลนะคะ
จุลพล
ต้นนี้จุลพลนะคะ ใบเขาจะแหลม
อาจารย์หนวดเขี้ยวเนี่ย
อันนี้ในจานหนวดเขี้ยวนะคะ แต่จริงๆจุลพลก็คล้ายๆกับ หนุมานออกศึกเนาะ
คล้ายกันแต่หู
แต่ว่าเขาจะแหลมนะคะ
จะแหลม
ต่างกันเหมือนสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้หนุมานออกศึก
อันนี้ก็ทศกัณฐ์น้อง
ทศกัณฐ์ อันนี้เป็นน้องเนาะ
ค่ะ
ทศกัณฐ์ต้นน้องนะคะ นี่ก็เป็นนาคราชอีกหนึ่งต้นนะคะ
กำลัง นาคราช
เป็นบอน
น
เหมือนแบบ
ี่
บอนมีแข้งนะคะ
สี นี่
นี่รวยล้นฟ้าไทยนะคะกำลังกัดสีเนาะเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะ
รวยล้นฟ้าไทย ใช่ นี่ยักษ์ปักหลัน
ยักษ์ปักลานออกลูกแล้วท่านผู้ชม คือ
นะคะเหลือก็กัดสีเป็นสีชมพู
เขาจะป้ายชมพูนะคะ อันนี้คือโพแก้ว
อันนี้ โพแก้วค่ะ
นี่โพแก้ว
โพแก้ว
แม่แนะนำใบเขามันเป็นยังไงนะโพแก้ว
นี่สุนทรภู่ นี่ค่ะเนี่ยใบเขามันจะมีกระดูกสีเขียวลูกใบสีชมพู
กระดูกเขียว
ค่ะเนี่ยมันถ้าเกิดออกมาใหม่ๆจะเป็นสีชมพูอย่างนี้
บางอันก็เป็นสีชมพูนะคะ
ค่ะพอกัดแล้วก็จะจางงี้ค่ะ
เนาะ ตู้ใหม่อะท่านผู้ชมเราใช้ผ้าใสๆเนาะ
ใช่
แม่ลองคำนวณค่าใช้จ่ายหน่อยว่าเราหมดไปเท่าไหร่ตู้นี้
ผ้า200รอบ250 500 แล้วก็ตัวหนีบ
ผ้า 500นะคะ ตอนนี้มันจะแพงกว่าตู้เก่า
ค่ะ
เพราะว่าผ้าเป็นแบบใส
ผ้าจะแบบใส
เราใช้ผ้าทั้งหมด10 เมตร
ค่ะ10 เมตร
กว้างประมาณเมตร 40หรือเมตร 80เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัวหนีบแบบนี้เอานะคะ
แล้วก็ผ้าเนี้ย
ผ้าสีเนี้ย
ร้อยกว่าบาท 160 แผ่นใหญ่
160 เราใช้แบบใหญ่ขึ้นนะคะ ตอนแรกเราใช้ 120 บาทนะคะ
ใช่
แล้วส่วนเสาเราก็ใช้เป็นสูงเลยนะท่านผู้ชม ขุดหลุมด้วย เพราะว่าเป็นไซส์แม่นะคะ
ใช่ ทำง่าย
ไม่ได้หลุมมากเลยค่ะแม่ไฟก็
เป็ดเสร็จหมดอยู่ประมาณ
ตู้
600 700ตัวนี้
นี้แพงสุดคือ 700แล้วก็ใหญ่สุดนะคะ
700 ค่ะ
เพราะว่า
ใหญ่มาก
เราเอาไซส์แม่พันธุ์เนาะ
แม่เขาสูง นี่ไก่ทองไก่ทองธรรมดานะ
ไก่ทองธรรมดานะคะ ต้นนี้ไก่ทองธรรมดานะคะ
ค่ะอันนี้ไก่สุดสงวน
ไก่สุดสงวน
ค่ะ อันนี้
เดี๋ยวให้แม่ช่วยแนะนำพูดดังๆเลย
หงส่วน ยังกัดไม่จัด ถ้ากัดจัดจะแดงกว่านี้ อันนี้
หงสุวรรณ อันนี้คือเจ้ากรุงอังวะ
จากกรุงอังวะมีแข้งนะ
มีแข้ง
เนี่ย นี่ก็ยังกัดไม่จัด
โอ้ยใหญ่แล้วเนาะแม่เนาะคือท่านผู้ชมฝ้ายกับแม่เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ
ใหญ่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  ใหญ่ ตอนน้อยๆเบบี
คือบอนโตเร็วมากคือเราภูมิใจกับตู้มากเลยใช่ไหมคะ
โตต้องขยายตัวเลย
เพราะว่า
ใช่ นี่แบบกัดแล้ว
อันนี้คือนี่ค่ะ หงสุวรรณ
เริ่มกัดละ
อุ้ยชมพูแบบว่าเข้มมาก
อันนี้คือเรือหลวง
เรือนหลวงท่านผู้ชม บอนเก่าสีชมพูกัดสวยมาก
ค่ะ อันนี้ในตู้ เราก็ไปดูบอลนอกตู้
นี่อันนี้คือนารายณ์เรืองภพนะคะ ต้นนี้นะคะ สูงมาก ท่านผู้ชมมีต้นไหนกันแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าเลี้ยงนอกตู้หรือว่าเลี้ยงในตู้ยังไงนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดู
บอลนอกตู้
บอนนอกตู้เนาะแล้วก็อีกตู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ เปิดไปดู
ไปเดี๋ยว
ดูตู้
ท่านผู้ชมฝ้ายพาไปดูบอนนอกตู้ก่อน
ด้วย
แล้วก็ พาไปดูบอนตู้กลางนะคะ เนี่ยฝ้ายย้ายจากตู้กลางอะนะคะ ไปใส่ตู้ใหม่
ดูเบบีไม่น่าจะได้
เดี๋ยวฝ้ายให้ดูตู้ใหม่ก่อน
ดูเบบีก่อนแล้ววันหลังไปดูตู้
นี่ค่ะ ใหญ่มากกว้างมากนะคะ
วันหลังไปดูตู้ป้ายอ่ะ
นี่นะคะอันนี้เบบี
ดูเบบีกัน
ท่านผู้ชมใครเคยดูตู้นี้บ้าง
ย้ายไปสู่ตู้กลางเลย
ย้ายไปไว้ตู้กลางหมดแล้วนะคะ ย้ายไปไว้ตู้กลางหมดแล้ว
เบบีสนใจอะไรดูนะมีด้วยมีขายด้วย
อ๋อพี่จะสีแยกหน่อนะคะเดี๋ยวเราพามาชมนะคะ
พี่จะตีแยกหลัง
ก็จะมีแบ่งขายด้วย ถ้าแบ่งขายจริงๆอะนะคะ จะอยู่3ตู้โซนนู้นฝั่งมุมซ้ายมือนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นทางตั้งแม่ แต่ก็
แบ่งขาย
มีต้นแบ่งขายด้วย แล้วก็มีต้นที่ลูกค้าเอฟไปแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมตอนแรกเบียดมาก
แนะนำตรงนี้ได้ไหม
ใครเคยชมคลิปก่อนๆนะคะ นี่นะคะ อันเนี้ยท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ฝ้ายเคยเลี้ยงตอนเล็กเนาะแม่เนาะ แม่ ที่เราเคยเลี้ยงตอนเล็กนะคะ แล้วก็ โตขึ้นกลายไปเป็นตู้กลางอะเดี๋ยวให้แม่ช่วยเปิดตู้กลางให้ดูหน่อย
โอเค แป๊บเดียว
ท่านผู้ชมมีใครเคยเห็นไหมตอนที่
เดี๋ยวเขา
ฝ้ายแล้วก็แม่เนี่ยเลี้ยงตู้เล็ก แบบนี้เลยตู้นี้ที่มีแต่ต้นเล็กๆจนตอนนี้เขาไปเป็นไซส์ไหนกันแล้วไปดูกันนะคะ
อืม มาดู ไซส์ใหญ่เลย
แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะพามาแนะนำทีละตัว
การเปลี่ยนตู้สูงมันด้วย
เนี่ยค่ะอันนี้เรากลับมาตั้งแม่ไซส์เล็กๆเหมือนเดิมที่ฝ้ายเคยแจ้งไปว่าตอนนี้ เราตั้งเล็กๆเหมือนเดิมนะคะแล้วทีเนี้ย
ไม่ไหวแล้วต้องขยายตู้
พอโตเร็วต้องขยายตู้
มันโตเร็วมาก
ถามว่าถ้าใช่โตเร็วมากเราค่อยๆขยาย
อ้าวดู
ดูด้วยนะคะแม่
โตเร็วมาก
เนียนนะ นี่นะคะคือบอนสีที่เคยเล็กๆจนตอนนี้
ต้องขยายตู้
โอ้โหใหญ่แล้ววิเจ้าจักรพรรดิบางอันก็ยังไม่คอตั้งขึ้นมานะคะนะ
เจ้าจักรพรรดิ จ้ะเพิ่งผ่านเนี่ย
เพราะว่าไม่ใช่ค่ะริมนู่นที่เราตั้งแม่แสดงว่าเดี๋ยว
เออ
คือฝ้ายอะย้ายตู้วันนี้ก็เกือบเที่ยงเลยเนาะจริงๆต้องย้ายเย็นๆแต่ว่าเราก็ด้วยความใจร้อนนะคะ
ย้ายมาเนี่ย จ้ะ สูง ใกล้ๆเลย
นี่ค่ะ ก็จะเป็นไซส์ที่เคยเล็กมาก่อนนั่นแหละนะคะ
โตเร็วมาก
โตเร็วมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่กำลังเลี้ยงเล็กๆเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเขาก็ใหญ่
ดูเจ้าจักรพรรดิ
นี่คือดงเจ้าจักรพรรดินะคะบางต้นเราเพิ่งแคะเขี้ยวไปท้ายๆนู่นคือเพิ่งตั้งแม่นะคะ ตอนนี้น่าจะมีเกือบ10แม่แล้วสำหรับเจ้าจักรพรรดิอันนี้เป็นดงชายชนนะคะ ดงชายชนนะคะแล้วก็จะเริ่มตั้งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีนพเก้าเนาะนพเก้า
มีเก้ามีสามต้น
นะคะด่างๆเท้าหิรัญพนาสูรนะคะ ต้นนี้นะคะ
ข้าวหาเลยได้ ตัวนี้
อันนี้ เพชรเจ็ดสีนะคะด่างๆเลย เพชรเจ็ดสี
องคุลิมานก็มี
บันดาลทรัพย์แล้วก็อะไรนะคะ
องคุลิมา
องคุลีมานนะคะ
บันดาลทัพ
บันดาลทรัพย์สวยมากเข้มเลยนะคะ
นี่ไปดูก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นแถวของเกาะเกร็ดนะคะ บอนสีเกาะเกร็ดนะคะ สวยมาก เทพอัปสรานะคะ มีเยอะคือตอนนี้กำลังพักฟื้นเนาะแม่เนาะ
นี่ดูเท้าลำไพดูต้นลูกกับต้นแม่เนี่ย
เท้าลำไพอันนี้ต้นลูกนะคะ
ต้นลูกเริ่มกัดแล้วเนี่ยเริ่มกัดแล้ว
ต้นลูกเริ่มนี่อันนี้
ดูแม่เขานี่
แม่เขาเดี๋ยวเลยไม่ได้เปลี่ยนกระถางเนาะก็เลยดูเหมือนอีกต้นหนึ่งที่เป็นลูกก็เหมือนแม่อีกต้นหนึ่งที่แม่ก็เหมือนลูกนะคะแต่ใบเขาเข้มเนาะอันนี้ทรัพย์เจริญนะคะบอนสีทรัพย์เจริญเนาะ
ยัง ค่ะ
อันนี้สีราหุ้มทองนะคะสีราหุ้มทอง
โอเคกับแม่ก่อนเถอะลูก โอเคทำไมชอบขวางล่ะ
ริมนู้นจะเป็นอสงไขยนะคะกับเจ้าพระยานาหมื่นเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบอนสีนางวิชุดานะคะนี่กัดสีสวยๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเจ้าหญิง ถ้าป้ายจะเป็นเจ้าสาว ติดป้ายมาหน่อยนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ก็คือถ้าเดี๋ยวฝ้ายจะมาเจาะลึกให้อีกนะคะว่าแต่ละตู้เนี่ยมีต้นอะไรกันบ้างรวมไปถึงตู้ที่1นะคะ แล้วก็บอนสีที่ฝ้ายเอามาเลี้ยงนอกตู้นะคะว่า มันจะมีความแตกต่างกันเยอะไหมจริงๆบอนนอกตู้นะคะ หัวใหญ่เร็วเขี้ยวเยอะ
ใช่
แต่บอนในตู้อะค่ะ เหมือนเขาเอาไปลงใบอะ เนาะหัวก็จะไม่ใหญ่เร็วเท่ากับข้างนอกนะคะ
ข้อเสียแตกต่างกัน แต่มันก็สวยนะบอลทุกตัวเนี่ย
เนาะ ข้างนอกก็สวยนี่ค่ะ หงเหินเห็นไหมคะท่านผู้ชม
ไม่ใช่หน้าหนาวอ่ะ ไม่ใช่หน้าหนาวสวย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ฝ้ายแล้วก็คุณแม่ลากันไปก่อนจบกันไปกับภาพสวยๆของบอนสีเกาะเกร็ดต้นนี้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ด่างขาวสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม สวยมาก สวัสดีค่ะ